คุณเคยสงสัยไหมว่าขณะที่ร่างกายนอนนิ่งอยู่นั้น จิตของเรากำลังทำอะไรอยู่ เวลาคุณนอนหลับ แล้วฝันว่ากำลังเดินทางอยู่ในที่ไกลแสนไกล บางครั้งฝันว่ากำลังบิน บางครั้งฝันว่ากำลังพูดคุยกับคนที่ตายไปแล้ว บางครั้งฝันว่าเป็นคนอื่น บางครั้งฝันว่าเจ็บปวดราวกับจริง ทั้งที่ร่างกายนั้นยังนอนอยู่บนเตียง ไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนเลย ใครกันที่กำลังรู้สึกอยู่ในฝันนั้น ใครกำลังฟัง ใครกำลังกลัว ใครกำลังวิ่งหนีในป่ามืด หรือใครที่กำลังยิ้มอยู่ในงานมงคล สิ่งนั้นคือจิต จิตไม่ใช่ร่างกาย แต่สามารถแสดงอาการราวกับมีร่างกาย จิตไม่ใช่ดวงตา แต่สามารถเห็นภาพ จิตไม่ใช่หู แต่สามารถได้ยินเสียง จิตไม่ใช่สมอง แต่สามารถคิดได้ลึกเกินกว่าสมองจะวัดได้ จิตคือความรู้สึกที่ตื่นอยู่ แม้กายจะหลับสนิท ลองนึกถึงนกตัวหนึ่งที่นอนหลับอยู่ในรัง แต่ใจมันกลับฝันว่ากำลังโผบินอยู่กลางท้องฟ้ากว้าง ไม่มีใครบังคับมันได้ ไม่มีกรงไหนกักมันได้ แม้มันจะถูกขังด้วยร่างกาย มันก็ยังสามารถโบยบินด้วยความคิดและความรู้สึกได้ เวลาที่คุณหลับ จิตของคุณก็กำลังโบยบินเหมือนนกนั่นแหละ มันไม่เคยหยุด มันไม่เคยนอน มันเดินทางไปเรื่อยๆตามแรงของกรรม ความเคยชินและเจตนาที่สะสมไว้ บางคืนมันเดินทางไปยังโลกที่เต็มไปด้วยความกลัว เพราะความกลัวฝังอยู่ในใจ บางคืนมันไปอยู่ในสถานที่สงบเย็น เพราะใจของคุณเย็นก่อนหลับ บางคืนมันไปพบเจอผู้คนที่เคยรัก เคยผูกพัน เพราะจิตดึงดูดสิ่งที่ใกล้เคียงกัน และบางคืนมันอาจหลุดออกจากกายนี้ โดยที่ไม่มีวันได้กลับมาอีกเลย นั่นคือความตาย แต่ถ้าความฝันคือภาพสะท้อนของการเดินทางแห่งจิตตอนที่ยังไม่ตาย มันก็คือบทเรียนล่วงหน้าว่า เมื่อจิตหลุดพ้นจากร่างแล้ว มันจะไปที่ใด คนที่ไม่เคยดูจิต ไม่เคยรู้เท่าทันใจของตัวเอง จะไม่รู้เลยว่าจิตเดินทางอย่างไร บางคนกลัวผี แต่จิตตนเองในฝันก็น่ากลัวยิ่งกว่าผี บางคนกลัวตาย แต่จิตของเขาเดินทางไปหาความตายทุกคืน ด้วยความคิดที่เต็มไปด้วยโทสะ พยาบาท และความเศร้า คุณเคยฝันซ้ำๆไหม ฝันในรูปแบบเดิม สถานที่เดิม ความรู้สึกเดิม นั่นเพราะจิตกำลังติดหล่มของความเคยชินเดิม เหมือนเรือที่แล่นวนอยู่ในบึงเดิม ไม่สามารถหลุดออกจากเส้นทางเดิมได้ และเมื่อจิตนี้ติดอยู่กับรูปแบบใดแบบหนึ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันก็จะพาเราไปเกิดในโลกที่สอดคล้องกับพฤติกรรมของมัน ถ้าจิตฝันถึงการให้การช่วยเหลือ ความอบอุ่น และความเบิกบาน มันก็จะโน้มไปสู่ภูมิที่เบิกบาน ถ้าจิตเต็มไปด้วยความทุกข์ ความหวาดกลัว และความขุ่นเคือง มันก็จะโน้มไปสู่ภูมิที่มืดมน ในขณะที่คุณนอน จิตของคุณกำลังแสดงทิศทางของมัน กำลังฝึกความเคยชินในแบบที่คุณอาจไม่ได้ตั้งใจ และถ้าคืนใดคือคืนสุดท้ายของชีวิต ทิศทางนั้นก็จะเป็นเส้นทางใหม่ของการเดินทางระหว่างภพภูมิ แล้วคุณอยากให้จิตของคุณเดินทางไปที่ไหน ถ้าคุณตอบว่าไปสู่ความสงบ คำถามต่อมาคือ จิตของคุณมีความสงบอยู่ในตัวแล้วหรือยัง ถ้าคุณอยากให้มันไปสู่แสงสว่าง คุณเคยให้มันสัมผัสแสงสว่างจากภายในมากแค่ไหน ไม่ใช่แสงภายนอก ไม่ใช่แสงของดวงไฟหรือคำชมจากคนอื่น แต่คือแสงที่เกิดจากใจที่เบา สะอาดปล่อยวาง เหมือนคนที่อยากไปเที่ยวที่สูง แต่ไม่เคยซ้อมเดินขึ้นบันไดเลย พอถึงเวลาต้องเดินจริง จะเดินไหวไหม หรือเหมือนคนที่อยากล่องเรือในทะเลลึก แต่ไม่เคยฝึกว่ายน้ำ พอเรือล่ม จิตก็จมไปกับความกลัว ทุกความอยากต้องมีการฝึกที่สมควรตามมา และการเดินทางของจิตก็เช่นกัน ถ้าคุณอยากให้จิตของคุณไปที่ไหน ก็ต้องฝึกให้เคยชินกับการอยู่ในสภาพจิตแบบนั้นบ่อยที่สุด เท่าที่จะทำได้ อยากให้จิตไปสู่สวรรค์ ก็ฝึกให้จิตเต็มไปด้วยเมตตา ให้อภัย ยินดี และสงบ อยากให้จิตไปสู่ความหลุดพ้น ก็ฝึกให้จิตรู้เท่าทัน รู้แล้วปล่อย รู้แล้ววาง ไม่ยึดแม้แต่สิ่งดี เพราะแม้ความดี ถ้ายึดไว้ด้วยตัวตน มันก็กลายเป็นภพอีกชั้น ถ้าไม่ฝึกให้จิตเต็มไปด้วยเมตตา จิตก็จะคุ้นกับความโกรธ ความขุ่น ความริษยา แทนที่จะไปสู่สวรรค์ มันก็จะโน้มไปสู่แดนที่เต็มไปด้วยการเบียดเบียน ไปอยู่ในภพภูมิที่ร้อนที่มีแต่การแย่งชิง ไม่ไว้ใจ และเต็มไปด้วยศัตรูทางใจ ถ้าไม่ฝึกให้อภัย จิตจะคุ้นกับการแบกความแค้น ยิ่งหลับโดยยังคาใจ ยังอยากเอาชนะ ยังคิดตอบโต้ จิตนั้นจะถูกหล่อเลี้ยงด้วยพลังงานดำ ฝันก็จะฝันถึงความเจ็บปวด ความพ่ายแพ้ ความเสียหน้า ถ้าไม่ฝึกให้ยินดีในความสุขของผู้อื่น จิตจะติดนิสัยอิจฉา ตาร้อนจะไม่สามารถทนเห็นใครเจริญได้ แม้ในฝันยังเผลอฝันว่าได้เห็นคนอื่นล้ม จิตที่ติดนิสัยแบบนี้จะยิ่งมืดลง เหมือนเอาสีดำไปละเลงทุกภาพในใจ ต่อให้ฝันถึงวัดก็ยังมองว่าเป็นสนามรบ ต่อให้ฝันถึงบุญก็ยังมองว่าเป็นการแข่งขัน ถ้าไม่ฝึกให้จิตสงบ จิตจะคุ้นกับความวุ่น ความฟุ้งซ่านจะกลายเป็นธรรมดา ความสับสนจะกลายเป็นบ้านของจิต พอหลับลง จิตจะเดินทางโดยไม่มีเข็มทิศ วิ่งไปเรื่อย หวาดระแวง ไม่รู้ว่าอะไรจริง ตื่นมาก็เหนื่อย เหมือนคนเดินในความฝันโดยไม่มีพื้น และถ้าไม่ฝึกให้รู้เท่าทันจิต จิตจะเชื่อตัวเองทุกอย่าง เชื่อว่าฉันคือความโกรธ เชื่อว่าฉันต้องเอาชนะ เชื่อว่าฉันคือความผิดหวัง และพอจิตเชื่อตัวเองโดยไม่มีการรู้ทัน มันก็จะยึด ยึดทุกความคิดเป็นเรา ยึดทุกความเจ็บเป็นของเรา ยึดแม้แต่ความดีว่าเป็นของเรา อย่าปล่อยให้การนอนเป็นเพียงการพักผ่อนของร่างกาย แต่จงทำให้เป็นการฝึกเดินทางของจิตอย่างมีสติ ก่อนนอนให้ตั้งเจตนาให้ดี ให้อภัยใครที่คุณยังโกรธ ขอขมาใครที่คุณเคยทำผิด น้อมใจสู่คุณความดี และวางใจให้นุ่ม เหมือนแสงจันทร์ที่ไม่เคยบีบบังคับใคร การทำแบบนี้ทุกคืน คือการฝึกจิตให้นุ่ม สว่างและมั่นคง เมื่อจิตเคยชินกับความเย็น ความอภัย ความสงบ มันจะไม่เดินทางสู่ที่มืด แม้ในยามที่ร่างสลาย ตอนที่คุณหลับ จิตอาจไม่ได้อยู่ในร่างนี้แล้วจริงๆ แต่มันกำลังแสดงให้คุณเห็นว่า ถ้าวันหนึ่งต้องไปจริงๆ มันจะไปแบบไหน ลองเปรียบเทียบเหมือนคนที่เก็บกระเป๋าไปเที่ยวทุกวัน ทุกคืนก่อนหลับคือการเตรียมกระเป๋า สิ่งที่ใส่ลงไปคือเจตนา ความคิด ความรู้สึก ถ้าคุณใส่ความโกรธ ความกลัว ความลังเล มันก็เหมือนใส่ก้อนหินลงไป แล้วคุณจะเดินทางอย่างเบาสบายได้อย่างไร แต่ถ้าคุณใส่ลงไปด้วยเมตตา ปล่อยวาง ความเข้าใจ เหมือนใส่ปีกเบาๆ แม้ต้องเดินทางไกลแค่ไหน จิตก็จะไม่ทุกข์ จิตเดินทางได้ไกลกว่าร่าง และมันไม่ได้รอให้คุณตายก่อน มันฝึกอยู่ทุกคืน คุณอาจไม่เคยรู้ว่าทุกครั้งที่คุณฝัน คุณกำลังฝึกความตายอยู่แล้ว แต่เป็นการตายชั่วคราวที่ยังมีโอกาสกลับมาแก้ไข โชคดีที่คุณยังตื่นในตอนเช้า โชคดีที่คุณยังกลับเข้าร่างได้ เพราะยังมีโอกาสให้เปลี่ยนทิศทางของจิตให้ดีกว่าเดิม จิตไม่เคยหยุดเดิน แม้ในยามที่คุณนอนหลับสนิท ร่างกายอาจนิ่ง แต่จิตไม่เคยอยู่นิ่ง เหมือนผิวน้ำที่ดูเรียบ แต่ข้างใต้ยังมีคลื่นไหวเสมอ แล้วคุณเคยลองดูลมหายใจตอนใกล้หลับไหม เคยลองสังเกตจิต ว่ามันกำลังคิดอะไรตอนที่ตาจะปิดไหม มันกำลังห่วงใยอะไรอยู่ กำลังวิ่งหาใครสักคน หรือกำลังวิ่งหนีความจริงบางอย่าง การเฝ้าดูจิตตอนใกล้หลับ คือการเข้าใจชีวิต เพราะตอนนั้นคือช่วงที่จิตเริ่มหลุดจากการยึดมั่น เริ่มเบา เริ่มคลาย เริ่มเผยความจริงที่อยู่ใต้จิตสำนึก หลายคนฝึกสมาธิก่อนนอน เพราะนั่นคือช่วงที่จิตอ่อนโยน และพร้อมจะรับการฝึกที่สุด ไม่ต้องฝึกยาว ไม่ต้องฝึกลึก แค่เฝ้าดู ไม่ตาม ไม่ขวาง รู้ว่าคิดแล้วปล่อย รู้ว่าโกรธแล้ววาง รู้ว่าอยากแล้วก็แค่เห็น ไม่ต้องตามไปเอา จิตที่ฝึกแบบนี้จะเบา จะสว่าง และจะไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง เพราะมันไม่ได้ยึดกับร่าง ไม่ได้หลงคิดว่าตัวตนนี้คือสิ่งถาวร ตอนที่คุณหลับ จิตอาจไม่ได้อยู่ในร่างนี้แล้วก็ได้ แต่ถ้าคุณฝึกให้จิตมั่นคง มันจะไปอย่างมีทิศ ไปอย่างเบา ไปอย่างรู้ และไม่พาเจ้าของไปสู่ที่มืด และถ้าคุณตื่นขึ้นมาในเช้าใหม่ นั่นคือโอกาสอีกวันที่จะฝึกต่อ จะจัดกระเป๋าใหม่ จะเปลี่ยนเส้นทางใหม่ เพื่อให้จิตค่อยๆเปลี่ยนทิศ จากความหลงไปสู่ความตื่น การฝึกจิตในช่วงใกล้หลับ ไม่ใช่การฝืน ไม่ใช่การบังคับให้สงบ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับจิตอย่างที่มันเป็น แล้วค่อยๆคลี่คลายมันด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความกดดัน เหมือนการคลี่กระดาษที่ยับ ไม่ใช่จับแล้วดึงสุดแรง แต่ต้องใช้มือเบาๆค่อยๆลูบ ค่อยๆปรับทีละมุม จิตก็เหมือนกัน มันยับเพราะความคิดฟุ้งซ่านยาวนาน ความกลัว ความเศร้า ความแค้นสะสมมาเป็นปีๆ จะให้คลี่ได้ภายในคืนเดียวก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าคลี่ทุกคืน สุดท้ายมันก็เรียบได้เหมือนกัน จิตเหมือนลูกโป่งที่ลอยอยู่ หากไม่มีเชือกผูกไว้ มันก็ลอยไปตามลม ลมแห่งความคิด ลมแห่งความอยาก ลมแห่งความโกรธ ลมแห่งอดีต และลมแห่งอนาคต ความฝันก็คือลมชนิดหนึ่ง ที่พาจิตลอยไปในแดนต่างๆ และบางครั้งก็พาไปถึงขอบของภพใหม่โดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเราผูกจิตไว้กับสติ แม้จะมีลมพัดแรงแค่ไหน ลูกโป่งก็ไม่หลุดไปไหน มันยังอยู่กับเรา เราเห็นมัน เรารู้ว่าเราคิดอะไร เรารู้ว่าเรากำลังจะฝันอะไร จนบางครั้งเราสามารถฝันอย่างรู้ตัวได้ ฝันแบบมีสติ หรือแม้แต่หลับแบบตื่นอยู่ นั่นคือการฝึกที่สูงขึ้น แต่ทุกคนเริ่มได้จากจุดเดียวกัน คือก่อนนอน แค่รู้ว่ากำลังหายใจ แค่เห็นว่าจิตกำลังคิดอะไร แล้วไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน เหมือนคุณดูเมฆบนท้องฟ้า เมฆบางก้อนสวยงาม บางก้อนน่ากลัว บางก้อนดูเศร้า แต่คุณไม่ต้องขึ้นไปเปลี่ยนเมฆ แค่นั่งดู แล้วเมฆเหล่านั้นจะเคลื่อนผ่านไปเอง จิตที่ฝึกทุกคืน คือจิตที่เริ่มรู้ทัน พอรู้ทันความหลงจะลดลง ความกลัวจะจางลง ความคาดหวังจะอ่อนแรง เพราะจิตเริ่มเห็นความเป็นจริงมากขึ้น ว่าทุกสิ่งมาแล้วไป แม้แต่ความฝัน แม้แต่ความคิด แม้แต่ชีวิต คุณอาจสงสัยว่าถ้าฝึกจิตดีแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นในฝัน บางคนฝันเห็นพระ บางคนฝันว่าไปในสถานที่ที่สงบ เหมือนได้เข้าไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนฝันถึงอดีตชาติ บางคนฝันเหมือนได้เรียนธรรมะจากใครบางคน แม้ไม่รู้จักชื่อ เหล่านี้คือผลของการฝึกจิตให้ใส เมื่อจิตใสมันจะรับภาพใส เมื่อจิตเบามันจะลอยไปที่สูง แต่ถ้าจิตเศร้าหมอง มันจะดึงตัวเองให้ต่ำลงโดยอัตโนมัติ และที่สำคัญ ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันในขณะหลับ เช่นจิตต้องออกจากร่างจริงๆ คุณจะไม่ตกใจ ไม่หลง ไม่กลัว ไม่ดิ้นรน เพราะคุณเคยฝึกมาแล้ว เคยออกจากร่างแบบเบาๆทุกคืน เคยดูจิตเดินทางโดยไม่เกาะเกี่ยว คุณจะไปอย่างสงบ ไม่ว่าจะไปที่ไหน จิตที่ไปด้วยสติ ไม่ใช่จิตที่ต้องการหลีกหนีความจริง แต่เป็นจิตที่พร้อมยอมรับความจริง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลองนึกถึงแม่น้ำที่ไหลนิ่งๆตอนกลางคืน ไม่มีคลื่น แต่ถ้ามีแสงจันทร์สะท้อนลงมา ผิวน้ำนั้นจะสวยจนคุณหยุดดู จิตของคุณก็เหมือนแม่น้ำนั้น ถ้านิ่งมันจะสะท้อนแสงของปัญญา แม้ในความมืดของยามหลับ มันก็ยังมีความสว่างอยู่ จิตที่ได้รับการฝึกจะไม่ใช่แค่จิตที่ดีตอนตื่น แต่ยังเป็นจิตที่เบา สงบ และมั่นคงแม้ในตอนหลับ และถ้าวันหนึ่งหลับแล้วไม่ตื่น มันก็จะไม่หลง มันจะไปตามแสง ไม่ไปตามเงา แสงที่ว่าไม่ใช่แสงภายนอก แต่คือแสงแห่งความรู้ แสงแห่งความเข้าใจ แสงแห่งสติที่คุณเคยปลูกไว้ทุกคืน ทุกครั้งที่คุณให้อภัย ทุกครั้งที่คุณอธิษฐานจิตให้พบทางสว่าง ทุกครั้งที่คุณตั้งใจจะตื่นรู้มากกว่าตื่นตระหนก แสงนั้นจะค่อยๆชัดขึ้นในใจ จนจิตไม่ต้องกลัวความมืดอีกต่อไป แล้วคุณจะเห็นเลยว่าการหลับคือโอกาสไม่ใช่แค่พัก แต่เป็นการปล่อย เป็นการฝึก เป็นการเดินทาง และเป็นการชี้วัดจิตของคุณว่ามันพร้อมแล้วหรือยังสำหรับการหลุดพ้น และในที่สุดเมื่อเราฝึกไปเรื่อยๆ สังเกตไปเรื่อยๆ ว่าแต่ละคืนจิตเดินทางอย่างไร ความกลัวจะลดลงอย่างชัดเจน เพราะเราเริ่มเข้าใจสิ่งที่ไม่เคยเข้าใจ เริ่มเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็น เริ่มยอมรับความจริงว่า จิตนั้นไม่เคยหยุด แม้ร่างกายจะนิ่ง แล้วสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นตามมาอย่างเงียบๆ คือความรักที่แท้จริงต่อตัวเอง ไม่ใช่ความรักแบบอยากให้ตัวเองสุขตลอดเวลา แต่เป็นความรักที่อยากดูแลจิตให้ดี อยากฝึก อยากปกป้อง ไม่ให้จิตตกไปในที่มืด ไม่ใช่เพราะกลัวตกนรก แต่เพราะเห็นคุณค่าของจิตนี้ ที่เป็นพลังชีวิต เป็นศูนย์รวมของการเดินทางทั้งหมด คนที่มองจิตออก จึงมองชีวิตออก คนที่หันกลับมาดูจิตตัวเอง จึงเริ่มเข้าใจทุกคนที่ยังหลง และแทนที่จะตัดสิน เขาจะเมตตา แทนที่จะตำหนิ เขาจะให้อภัย เพราะเข้าใจว่าจิตของทุกคนก็เดินทางอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน และบางคนอาจเดินทางอยู่ในความฝันที่เจ็บปวดโดยไม่รู้ตัว การรู้จักจิตตัวเองในขณะที่ยังไม่ตาย คือสิ่งประเสริฐที่สุด เพราะถ้ารู้ก่อนตาย เราก็จะไม่ตายฟรี ไม่ตายอย่างหลง ไม่ตายอย่างกลัว แต่จะตายอย่างมีศักดิ์ศรี ตายอย่างเข้าใจ และไปต่ออย่างมีทิศทาง และไม่ว่าเราจะเกิดอีกกี่ครั้ง จิตนั้นก็จะมีพื้นฐานของสติ สติที่เคยฝึกมาแล้วในทุกคืนก่อนนอน สติที่คอยพาจิตกลับมาเมื่อหลุดไป สติที่คอยเป็นแสงในความฝัน และจะเป็นแสงเดียวกันนั้นในความตาย เหมือนการฝึกบินในความมืด เมื่อฝึกจนชิน วันหนึ่งที่ต้องบินจริง มันก็จะไม่ตก เพราะเคยบินในความฝันมานับไม่ถ้วน เคยเจอความกลัว เคยรู้ว่าผ่านได้ เคยรู้ว่าจิตไม่ได้ต้องการแค่สุข แต่ต้องการความอิสระ อิสระจากความยึด อิสระจากการตีความผิด อิสระจากภาพหลอกของความฝัน อิสระจากความหลงผิดว่าตัวเราคือสิ่งถาวร และเมื่อฝึกมากเข้า สติเข้มแข็งขึ้นปัญญาจะเริ่มเกิด เราจะเห็นแม้แต่ในความฝันว่าความสุขก็ไม่จีรัง ความทุกข์ก็ไม่จีรัง ความกลัวก็เป็นแค่สิ่งผ่านมาแล้วผ่านไป เมื่อปัญญาเกิดในความฝัน นั่นแปลว่าจิตเริ่มมองเห็นธรรม แม้ในภาวะที่ไม่ได้ตื่นเต็มที่ แต่มันเริ่มจำแนก เริ่มรู้ เริ่มแยกออก ว่าอะไรจริง อะไรปรุงแต่ง อะไรควรเก็บ อะไรควรวาง นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของนักบวช หรือผู้บรรลุธรรมเท่านั้น แต่นี่คือสิ่งที่ทุกคนเริ่มฝึกได้จากที่บ้าน จากบนเตียงของตัวเอง จากลมหายใจเงียบๆก่อนหลับ จากเจตนาเล็กๆ ที่อยากให้ใจดีขึ้นก่อนนอน ไม่ต้องนั่งขัดสมาธิ ไม่ต้องปิดไฟทุกดวง ไม่ต้องมีธูปเทียน แค่มีความตั้งใจในใจเงียบๆ คืนนี้ขอให้จิตของฉันได้พัก ได้ฝึก ได้เบา แค่นี้ก็เริ่มเปลี่ยนทิศทางของจิตได้แล้ว เพราะจิตมันเหมือนเรือเล็กๆลอยในทะเลแห่งกรรม แต่หางเสือเล็กๆที่เรียกว่าสติ สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ทั้งลำ แม้จะไม่เห็นผลในคืนแรกหรือคืนที่สอง แต่ถ้าหมุนหางเสือทุกคืน เรือก็จะไม่พาเราไปผิดทาง จิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับกรรมเก่าเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับการเจริญสติใหม่ในปัจจุบัน และจิตของคุณก็เริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนี้แล้ว แค่คุณเริ่มตั้งคำถามว่าเวลาหลับจิตไปไหน นั่นคือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ การไม่ปล่อยให้ชีวิตไหลไปโดยไม่รู้ว่ากำลังจะไปที่ไหน และเมื่อเริ่มตั้งใจฟังเสียงของจิต คุณจะเริ่มแยกแยะได้ว่า อะไรเป็นเสียงแท้ อะไรเป็นเสียงลวง อะไรคือความรู้สึกจริง อะไรคือภาพมายาที่จิตสร้างขึ้น คุณจะเห็นว่าความโกรธ ความกลัว ความอยาก ความเกลียด ไม่ใช่ตัวคุณ แต่เป็นสิ่งที่มาเยือนแล้วก็ไป เหมือนแขกที่แวะมาเคาะประตู คุณมีสิทธิ์จะเปิดหรือไม่เปิด มีสิทธิ์จะฟังหรือปล่อยให้ผ่านเลย การรู้ทันแบบนี้คืออิสรภาพ และถ้าคุณมีอิสรภาพทางใจ จิตจะไม่กลัวตาย เพราะจิตที่เป็นอิสระไม่มีสิ่งใดขังได้ แม้แต่ความตาย สุดท้าย เมื่อถึงเวลาที่ต้องจากโลกนี้ไป ถ้าคุณฝึกมาพอ จิตจะไม่ดิ้นไม่ร้องไม่ตกใจ แต่จะเหมือนนกที่เคยซ้อมบินทุกวัน ถึงเวลาบินจริง มันจะบินอย่างอ่อนโยน มั่นคง และไปในทางที่ดี และถ้ากลับมาเกิดอีกครั้ง จิตที่เคยฝึกไว้จะยังคงมีแรงของความสว่าง และจะดึงดูดสิ่งดีๆ ทั้งคนดี ชีวิตดี และการฝึกดีๆ กลับมาอีกครั้ง ทั้งหมดนี้เริ่มจากค่ำคืนนี้ เริ่มจากคืนที่คุณเลือกจะไม่หลับไปอย่างไร้สติ แต่เลือกจะหลับอย่างคนที่รู้ว่า จิตของตัวเองกำลังจะเดินทาง และไม่ว่าไปที่ไหน จงให้มันเป็นการเดินทางที่งดงาม เบา และเป็นอิสระ สาธุ